สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับกับก็มาตามผลออกวันที่ 19 เดือน 4 พ.ศ. 2568 กับแนวทางลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก 0 ถึง 9 คัดได้เลยอยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาส มามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็มาดูกาชาดนะครับวันนี้กาชาดออกวันที่ 19 นะครับออก 51197 51197 นะครับ แต่ว่าสมาชิกที่ติดตามผมเนาะเลข 1เน้นให้จะเป็นเลข 7 นะครับ เห็นไหมครับเข้ามาทั้ง 2 ตัวเลยทั้ง 1 ทั้ง 7 เลยนะครับแต่ตัวที่เน้นนะครับคือเลข 1 ใครนำ 1 ไปวิ่งไปลูดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับ <coughs> จนชุดวินนะครับชุดวินก็หลุดเนาะนะครับมาเลข 1 กับเลข 9 แต่มันแยกกันมานะครับ1 กับ 9 1 มันเป็น 7 ซะ นะครับ 3 ตัวก็เสียดายนะครับให้ 519 516 แล้วมันออกเบิ้ล 11 ผมก็พูดไปแล้วนะครับว่าเราไอ้ลาวกาชาดกับดาวโจนส์นะครับเลขเด่นระวังเลขเด่นมันมาด้วยกันนะครับไม่กาชาดก็ดาวโจนส์แหละ 11 นะครับกับ 77 นะครับผมก็พูดไปแล้วเลขเบิ้ลนะครับ แต่ว่าใครนำไปใช้ก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะครับ กลับไปกันต่อที่ ดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ผลออก 98321 98321 นะครับ จุดวินก็ มี 1 มี 8 นะครับแต่ว่าไม่เข้าคู่นะครับ ก็วันนี้ถือว่าชุดวินทั้งกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์หลุดนะครับ ส่วนท่านที่ใช้วิ่งโลด ตัวเน้นนะครับเข้าตรงๆเลยครับ1นะ ทั้งกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์เลยออก 2-1 นะครับแต่ตัวเจาะมันเจาะไม่ได้เนาะเจาะไม่เข้านะครับเพราะว่าตัวประกบของผมเป็น 6 7 8 นะครับ8มันก็ไปอยู่หลัก10หลัก10บนนะครับ ครับก็ถือว่าดาวโจนส์นะครับเข้าวิ่งโลดแล้วก็ 11 นะครับเลขเด่นมาด้วยกันนะครับที่ผมบอกว่า 11 กับ 77 นะครับ เข้า 11 ที่กาชาด ส่วนวิ่งรูดเข้าหมดนะครับทั้ง2แนวทางเลยนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะนะครับไม่เสียเวลานะครับสำหรับแนวทางนะครับ วันที่20นี่เป็นของ กาชาดนะครับส่วนดาวโจนส์ VIP ก็จะเข้าวันที่ 21 นะครับก็คือเข้าวันใหม่ กับพ.ศ. 2568 นะครับวันที่ 20 เดือน 4 นะครับ เรามาดูกาชาดกันก่อนนะครับสำหรับแนวทางลาวกาชาด แล้วก็ <coughs> ดาวโจนส์ VIP นะครับ สองแนวทาง นะครับ เอามาดูกาชาดก่อนนะครับผมก็พูดไปแล้วนะครับต้นคลิปนะครับแนวทางของผมก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขไม่มีใครทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับใครที่นำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับ ครับเรามาดูลาวกาชาดชุดวินนะครับชุดวิน วันนี้ผมให้ที่ 62731 62731นะครับส่วนเลขเด่น ผมให้ที่6กับ2นะครับเน้นในที่เลข2นะครับก็จะเจาะให้ อย่างละชุดนะครับ6นะครับผมเจาะให้ที่63 6336ส่วนเลข2ผมเจาะให้ที่27นะครับ27ที่ใครต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินนะครับส่วน3ตัวผมจับให้ที่1 6 3แล้วก็1 2 7 นะครับแต่ว่าใครเล่นเลขเบิ้ลก็ให้เอาเลขเด่นมาเบิ้ลนะครับ6622นะครับ6622เลขเด่น มาเบิ้ลตัวเน้นในคือเน้นในชุดนี้นะครับ วันนี้ผมจับไปแค่2ชุดนะครับต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินเลยนะครับชุดวินก็จะเป็น27 27ผมจับมาแล้วก็จะเป็น2321นะครับ ส่วน6ก็เหมือนกันนะครับ6ผมจับแล้ว63ก็เหลือ67กับ61กลับไปกันต่อที่ดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ผมให้เลขเด่นที่ ผมให้ชุดวินขอไปครับชุดวิน43509 43509นะครับเลขเด่น ผมให้ที่4 3ก็จับให้อย่างละชุดนะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ที่ เลข3นะครับเน้นให้ที่เลข3เลข4ผมเจาะให้ที่40นะครับ4004ส่วนเลข3ผมจับให้ที่3553นะครับส่วน3ตัว ผมจับไปที่044หรือ440ก็ได้นะครับ แล้วก็935หรือ953ก็ได้นะครับ เนี่ย440หรือ044หรือ0นี่แหละสลับกันนี่แหละครับ440เนาะเนี่ยผมเอาไว้ข้างหลัง40ผมจับผิดเนาะหรือว่า044 <coughs> ก็เป็นเลขเบิ้ล ตัวที่เน้นในคือชุดนี้นะครับเลข3ครับเลข3ก็ระวังเลขเด่นมาด้วยกันนะครับเหมือนเคยนะครับถ้าว่าใครจะจับนะครับเพิ่มเติม ก็จะจับที่32 42 64 63นะครับ63จับแล้วเนาะมี64 63 39แล้วถ้าท่านจับ3จับทั้งหมดก็จะเป็น35 30 39นะครับ ต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินเลยนะครับสำหรับแนวทางของผมยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับเลขเด่นผมจะเอาวางไว้ข้างหน้านะครับ ของชุดวินนะครับส่วน3ตัวหลังก็คือตัวประกบนะครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 20 เดือน 4 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางลาวกาชาด ส่วนดาวโจนส์ก็เป็นของวันที่ 21 นะครับวันที่ 21 ก็เข้าวันใหม่นะครับเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีก็คือผลมันออกแล้วนะครับท่านจะนำไปใช้ก็ต้องนำไปใช้ก่อนเที่ยงคืน 30 นาทีนะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม